ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Patch Note ยาวไปไม่อ่านดูคลิปดีกว่าดูคลิปแล้วปวดหัวกลับไปอ่านต่อดีกว่า เป็น patch ที่ใช้ในการแข่งขัน World สองพันยี่สิบ ด้วยนะจ๊ะ Patch สิบจุดหนึ่งเก้า มาพร้อมกับแชมเปี้ยนใหม่อย่างซามิราสาวดุสาย เอ ดี ซี ที่ออกแบบมาอย่างกับเป็น Assassin แต่สไตล์การเล่นนี่มันคือดันเต้ใน Devil May Cry ชัดๆ และมาพร้อมกับ skin Side of Samira Side of Pyke Side of Viktor Side of Zed Side of Kayle และพ่วงด้วย Championship LeBlanc และสีทองอย่าง True Damage Yasuo Prestige Edition เอาล่ะ ไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่ถูกปรับอลิ skill Foxfire cooldown ลดลง หนึ่ง วินาทีในทุกเลเวลและใช้ mana ลดลง สิบห้า หน่วยในทุกๆเลเวลอีกด้วย buff มาต่อเนื่องสำหรับอลิอาคาลิ skill Five Point Strike Damage พื้นฐานเบาลง ห้า หน่วยในทุกๆเลเวลและบวก เอ พี ลดลง ศูนย์จุดศูนย์ห้า หน่วยด้วย buff มาแล้วก็ nerf ก็มันแรงอ่ะจริงไหมอาเฟเลียสการเติบโตของพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่ หน่วยค่อยๆ buff กลัวมันจะกลับไปเป็น สองร้อย ปีอาเซีย skill Arise โบนัสความโจมตีของทหารลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ในทุกเลเวลและถ้าหากเสกครบ สาม ทหาร สาม ทหารก็ยังคงตีช้าลงอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ในทุกเลเวลอีกด้วยเคลเลมพลังโจมตีพื้นฐานลดลง สอง หน่วยการเติบโตของพลังโจมตีลดลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ฮิตติด meta เกินลดลงมาหน่อยนิดนึงอลิเลีย skill Vanguard Edge Damage แรงขึ้นที่ขั้นที่ สอง และขั้นที่ สามแหม่นึกว่าจะเอาปลดอาวุธกลับคืนมาไม่มีทางไอเฟิร์น skill Trigger Seed slow เป้าหมายได้ดีขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ในทุกๆเลเวลลูเชียนการเติบโตของพลังโจมตีลดลง ศูนย์จุดสี่ห้า หน่วยพ่อหนุ่มนักบูลลี่เลนกลางและเลนบนโดนแค่นี้เองหรือนี่เซนนา passive จาก drop วิญญาณ แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ในการ last hit ของเธอเปลี่ยนเป็นเหลือเพียง สี่จุดหนึ่งหกหกเปอร์เซ็นต์แทน เหมือนจะพยายามเอาเซนนาออกจาก เอ ดี ซี ให้ได้แฮะ เพราะยังมีคนเล่นอยู่เลยสำหรับ pro player จริงๆ มันก็ไม่ถึงกับเล่นหรอกแค่ เอ ดี ซี ตัวอื่นมันโดนแบนมันก็เลยต้องหยิบ Sivir passive จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่ไวขึ้นจาก สามสิบถึงห้าสิบ เป็น สามสิบห้าถึงห้าสิบห้า หน่วยตามเลเวลไซลัส skill Hijack cooldown ไวขึ้นที่ขั้นที่ สอง และขั้นที่ สาม นักขโมย ultimate late game กลับมาแล้ว สี่สิบ วิเองแฮะ Twisted Fate ความเร็วเคลื่อนที่ลดลง ห้า หน่วย roam ช้าลงนิดนึงพ่อหนุ่มไพ่ทองอูเดีย skill Phoenix Stand Damage จากปลายไฟเพิ่มขึ้นในทุกเลเวลและบวก เอ พี เพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดหนึ่ง หน่วย จะให้อูเดียกลับมาเล่นเวทอีกเหรอ nerf แล้วก็กลับมา buff อะไรกันนี่ Riot Vayne skill Final Hour จะได้รับโบนัส เอ ดี เพิ่มขึ้น สิบ หน่วยในทุกๆเลเวลก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ Patch สิบจุดหนึ่งเก้า ในโหมด Summoner Rift ยังคงปรับเล็กผสมน้อยเหมือนเดิมเพราะมันคือ patch ใหญ่ในการแข่งขัน World เลยปรับเยอะมากไม่ได้นั่นเอง ส่วนโยเนะไม่ต้องเป็นห่วงนะ World เขา auto ban ยังไงล่ะ กว่าเราจะได้เห็นนักดาบสองเล่มคนนี้ออกตัวก็คงนู่นเลยการแข่งขัน All Star และแน่นอนถ้ามันยังไม่ถูก nerf แล้วก็นะ ส่วน Patch Note TFT มีอะไรบ้างไปชมกัน ใน Patch สิบจุดหนึ่งเก้า สำหรับโหมด TFT ได้ถูกยกเครื่องใหม่หมดจาก TFT Galaxy กลายเป็น TFT Phase โดยรายละเอียดเต็มๆสามารถรับชมได้ที่รู้ดีกว่าไม่รู้ใน TFT Phase ผมทำสรุปไว้หมดแล้ว มีเซตมาใหม่ก็ต้องมี Little Legend มาใหม่และเช่นกันนอกจาก Little Legend ใหม่ๆ ก็ยังมีสนามมาใหม่อีกด้วย โดยมีทั้งแบบ อาร์ พี และแบบ Pass TFT นั่นเอง ส่วนระบบ rank จะเปิดให้เล่นเลยโดยไม่ต้องรอหนึ่ง patch อีกต่อไป rank ส่วนใหญ่จะถูกรีกลับไปที่ Iron สอง และถ้าหาก rank ใน TFT Set Galaxy คุณอยู่ Diamond หนึ่งแล้วก็จะเริ่มที่ Iron หนึ่งแทน ส่วนคนที่อยู่ Master ขึ้นไปจะเริ่มที่บอนสี่แทน ส่วนของรางวัลใน TFT Galaxy จะถูกนำเข้ามาใน Patch สิบจุดสองหนึ่ง และเช่นเคย rank ห้าเกมแรกจะไม่ถูกลด แอล พี เพราะฉะนั้นตั้งใจหา comp ดีในการเล่น rank ช่วงแรกๆล่ะ จะได้ไต่สบายๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Patch สิบจุดหนึ่งเก้า ในโหมด TFT เซตนี้ยังคงสนุกเช่นเคยผมรับประกันเพราะผมไปเล่นมาแล้วใน พี บี อี เวลามีเซตใหม่ๆก็ยังคงสร้างมาตรฐานใหม่ๆเสมอสำหรับ TFT ถ้าผมอธิบายอะไรผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรสำคัญสำคัญไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือจะเต็มๆก็อยู่ที่ใต้ description เลยสุดท้ายถ้าชอบผลงาน ก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์ก็ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ